พอเด็กที่เป็นผ้าขาวเนี่ยอะไรเอายัดให้เขาเขาก็เชื่อตามใช่ไหมฮะหลวงปู่
ผิดไปแล้วล่ะคุณเดี๋ยวนี้เด็กไม่ใช่ผ้าขาวแล้ว
ครับ
เด็กมันมีสีมาตั้งแต่ออกจากท้องแม่แล้วมันก็เริ่มมีสีแล้ว
อืม ครับ
พระกับใดที่ อนุบาล ลูกศิษย์ลูกของลูกศิษย์ชั้นอนุบาล2เนี่ยมันยังเขียนจดหมายมันยังใช้พิมพ์อะไรนะไม่ได้เขียน อะไร message หรือส่ง message ส่งแชท ทักสาว
<laughs>
ในโรงเรียนอนุบาล
ครับ <laughs> สมัยผมนี่ยังเล่นดิน <laughs> เอานิ้วจุ่มดินจุ่มขี้โคลนอยู่เลย
แล้วจะบอกว่าเด็กเป็นผ้าขาว
<laughs> ครับ
ไม่มีหรอกเดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันเก่งจากการที่อยู่ในท้องแม่แล้ว ไอ้บอกว่าเด็กมันไม่มีมายาถาไถไม่จริงหรอก ลูกศิษย์ลูกของลูกศิษย์ฉันน่ะ มัน เรียนเปียโนพ่อมาเล่าให้ฟังนะ มันฉลาดด้วยเรียนเปียโนอันไหนที่โน้ตตัวไหนที่มันเอื้อมไม่ถึงมันก็ไปสร้างไอ้โน้ตตัวใหม่ซึ่งมัน พ้องเสียงใช้คำว่าพ้องเสียงไม่ใช่เสียงเดียวกันแต่เสียงคล้ายกันคนที่ไม่เรียนมาก็จะฟังไม่รู้หรอกว่าเสียงนั้นคืออะไรจนกระทั่งแม่มันไปเรียนเพื่อจะกลับมาจับผิดลูกถึงได้รู้ว่าลูกเนี่ย
ครับ
จิ้มผิดจิ้มผิดถามว่าทำไมหนูถึงจิ้มผิดอ๋อเพราะว่าเสียงมันใกล้กัน
อืม
ไอ้ตัวเสียงเทอมอะเสียงแท้ๆน่ะมันอยู่ไกลเกินเอื้อมก็เลยใช้จิ้มผิดแบบนี้มาตลอด นี่ไงไหนบอกว่าเด็กเป็นผ้าขาว มันโกหกมันโอ้ยสารพัดนี่ฉันไม่ได้สูงเลยนะ แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่ง แม่หรือพ่อสั่งเพราะว่ามันทำอะไรผิดแล้วก็ตัดเบี้ยเลี้ยง มันแอบไปทุบกระปุก แอบไปทุบกระปุกเอาเงินไปกินโรงเรียนมันไม่สนไม่ให้ตังกูเดี๋ยวกูทุบกระปุกอะไรประมาณนี้
ครับ
คือ พอมันโตขึ้นมันก็ไม่ได้โตเพียงแค่ ร่างมันโตพร้อมกิเลสของคนเพราะมันเสพติดกิเลสจากไอ้จอสี่เหลี่ยมทั้งวันทั้งคืน
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าเด็กผ้าขาวเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
ครับ
7 ขวบมันก็เริ่มมีผัวมีเมียกันแล้วมันอยากจะมีผัวมีเมียแล้วมีการ นัดคุยนัด ให้ของฝันวันเกิดอะไรต่ออะไรของมันไม่รู้ ไม่ใช่แล้วล่ะ
<laughs>
ถ้าเป็นสมัยฉันน่ะเป็นใช่ ถ้าเราจะชีบใครรักใครสักคนนั่นโอ้ยเขียนหนังสือไอ้จดหมายเป็นกองเป็นตั้ง บ้านพี่อยู่ฝั่งคันนี้บ้านน้องอยู่ฝั่งคันนู้นส่งกันหัวตะพานชะเง้อมองหน้ากันยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกัน เดือนหนึ่งจะเจอหน้ากันสักทีถ้าไม่ได้ไปโรงเรียนปิดเทอมแล้วยิ่งไม่ได้เจอกันอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วมันคุยกันทุกวัน คุยกันทุกวันแล้วก็แถมยังคุยกันทุกเวลาที่มีโอกาส แชทหากันแชทพูดคุยไม่งั้นมันเสพติดอารมณ์ตัณหาความทะยานอยากอยู่ตลอดเวลาเมื่อใดที่เราอ้างว่าเด็กบริสุทธิ์ต้องไม่ให้มันเสพติดอารมณ์พวกนี้ นั่นแหละมันจะบริสุทธิ์
ครับ
แต่ถ้ากลับใดที่มันยังเสพติดอารมณ์พวกนี้ไม่มีสิทธิ์บริสุทธิ์หรอก เดี๋ยวนี้คำว่านางสาวมันแทบจะไม่เหลือละ จริงๆนางสาวเดี๋ยวนี้แทบจะไม่เหลือละ จบ
สาธุครับ